เหมือนมันเป็นพรหมลิขิต
พรหมลิขิตหรือว่าพรหมเช็ดตีนวะ ใครก็อยากจะไปอยู่กับมึง กูไม่เอาหรอกนะคนจนๆแบบเนี้ย
ไปคนก่อนสิไป ไอ้บิ๊ก ไอ้บิ๊กอยู่ไหม
เอออยู่
เฮ้ย
ไงไอ้หมี มาเข้ามาก่อน โหร้อนเดี๋ยวผิวมึงเสียหมด เร็ว มึงจะชมอะไรนักหนาเนี่ย ไม่เคยเห็นบ้านไง
โอ้ยบ้านใหม่เอง สวยจังวะ
สวยปะล่ะ ไป ไงร้อนไหมข้างนอก
นิดหน่อยวะ
งั้นเดี๋ยวกูไปเอาน้ำมาให้ก่อนนะ
เออไป เฮ้ย
น้ำมาแล้วเว้ยเย็นๆกินก่อน
ขอบใจเว้ย ไอ้บิ๊ก บ้านใหม่ของเองอ่ะมันใหญ่โตสวยงามจริงๆเลยนะเว้ยคงซื้อมาราคาแพงสิวะ
ก็พอตัวเหรอวะ ดูดีมีระดับขนาดนี้
ว่าแต่เองอ่ะเอาเงินที่ไหนไปซื้อวะหรือว่าเองถูกหวย
เฮ้ย ถูกหวยที่ไหนวะ พอดีบ้านเนี้ยมันมีโปรโมชั่นฟรีดาวน์เงินเดือน 15,000อย่างกู จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อเงินสด กูก็กู้เขาเอาเลยได้บ้านหลังนี้มาเนี่ย
อ๋อ ทำงานประจำเนี่ยมันดีอย่างนี้นี่เองไม่เหมือนข้าเลยนะเว้ยข้าเป็นรปภ.เป็นพาร์ทไทม์อย่างเงี้ยกินรายวันโอ้โหจะซื้ออะไรแต่ละอย่างอ่ะก็ต้องซื้อด้วยเงินสดมันเหนื่อยมากเลยว่ะ
แต่กูว่าดีนะ ไม่ต้องมาเป็นหนี้เหมือนกู เงินเดือน10,000 กว่าบาท ผ่อนบ้านผ่อนรถ แม่งแทบไม่เหลือเลยว่ะ
อืม
เออ หมี
อ๋อ
กูยืม200ดิ
เฮ้ยบิ๊ก
กูพูดจริง
น้ำแก้วหนึ่ง200กูว่ามึงเอาคืนไปเถอะวะ
กินให้ชื่นใจ นะเพื่อนนะกูยืม200
โธ่ไอ้บิ๊ก บ้านมึงก็ใหญ่ขนาดนี้รถมึงก็มีขับ มึงยังจะมายืมเงินกูอีก200เอาวะเพราะมึงเป็นเพื่อนกูนะเนี่ย
ขอบคุณนะ
ไหนๆกูก็ให้มึงแล้ว200กูขอกินน้ำสักทีนะ
กินให้ชื่นใจเลยนะเพื่อน เอาอีกไหมเอาน้ำอีกไหม
น้ำแก้วละ200กูพอแล้วล่ะ
เอาอีกเถอะเอาเถอะ
ไม่เอาแล้วว่ะเพื่อนกูขอบใจมึงมาก
กูจะได้อีก 200ไง นะเพื่อนกูรักมึง เพื่อน
เออ ไอ้บิ๊ก กูก็หมดตัวแล้วว่ะ
รถนั้นมาเสียอะไรตอนนี้วะเนี่ย ทำไงดีเนี่ย พี่คะ พอดีว่ารถเสียค่ะแถวนี้พอจะมีอู่ไหม
อืม ฝ้าย ใช่ฝ้ายไหมเนี่ย ฝ้ายจำพี่ได้ไหม
อ้าวพี่หมี นี่พี่มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
พี่ทำงานเป็นรปภ.อยู่แถวนี้อ่ะ ฝ้าย พี่ดีใจมากเลยนะที่พี่ได้เจอฝ้ายอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะพี่หมีฝ้ายให้
ฝ้ายจำผ้าเช็ดหน้าที่ฝ้ายให้พี่ได้ไหมพี่อะเก็บติดตัวไว้ตลอดเลยนะ เหมือนมันเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้พี่อะได้มาเจอฝ้ายอีกครั้งเลยนะ
พรหมลิขิตหรือว่าพรมเช็ดตีนวะ
ฮะ ฝ้ายพูดว่าอะไรนะ
เปล่าจ้ะ พี่หมีดูรถให้หน่อยสิ
ไงไอหมีทำอะไรอยู่
อ้าวไอ้บิ๊ก นี่เอ็งจำฝ้ายเพื่อนรุ่นน้องสมัยเรียนได้ไหมเออที่เอ็งชอบแกล้งบ่อยๆอ่ะ
อ๋อ ยายฝ้ายที่ชอบขี้แงนะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขี้แงแล้วจ้ะ
เหรอจ๊ะ
<laughs> เออนี่ว่าแต่ว่าตอนนี้รถฝ้ายเสียจะทำไงกันดีอ่ะ
อืม
แถวนี้พอจะมีอู่ไหมอ่ะ จะได้เอารถไปอู่
ถ้าอย่างนั้นน่ะรถมอไซค์ของพี่อ่ะมันจอดอยู่ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวฝ้ายอ่ะเดินไปขึ้นมอไซค์กับพี่แล้วไปหาอู่เพื่อจะมาซ่อมรถของฝ้ายแล้วกันนะ
งั้นฝ้ายไปกับพี่ก่อนดีกว่า ไอ้เย็นๆ
ก็ดีเหมือนกันนะพี่หมีฝ้ายไม่อยากขึ้นรถมอไซค์อ่ะอากาศมันร้อน ถ้าอย่างนั้นฝ้ายฝากพี่หมีจัดการให้ฝ้ายหน่อยนะ
อ๋อมาจ้ะเชิญเลย อึ๊บเอ้ย ไอหมี ยังไงกูฝากมึงด้วยแล้วกัน ถ้าซ่อมเสร็จแล้วอ่ะก็เอารถไปจอดไว้ที่บ้านกู เดี๋ยวกูพาน้องฝ้ายไปรอที่บ้านก่อน
อืมก็ได้ตามนั้นก็ได้
ฝากด้วยนะเพื่อน
อืม
เออนั่งก่อนเว้ย
ไอ้บิ๊ก
หมากูมีเรื่องอะไรเนี่ย
เออ ข้าไม่รู้จะเริ่มยังไงวะคือข้า แอบชอบฝ้ายว่ะ
ฮะ มึงชอบฝ้ายเหรอ
ก็เออสิวะข้าแอบชอบฝ้ายมาตั้งแต่เองอ่ะชอบไปแกล้งเขาแต่ข้าก็แอบไปปลอบใจฝ้ายตลอดแหละ
กูไม่รู้จริงๆว่ะ ถ้ากูรู้
พี่บิ๊ก
กูคงไม่
ใครมา อ้าว
เอ้า
พี่หมี
ฝ้ายฝ้ายมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
ก็ฝ้ายอ่ะเป็นแฟนพี่บิ๊กฝ้ายก็เลยมาอยู่กับพี่บิ๊กน่ะสิ
กูขอโทษด้วยนะเพื่อน กูไม่รู้จริงๆว่ะว่ามึงชอบฝ้าย
พี่หมีชอบฝ้ายเหรอ
อืมใช่พี่อ่ะชอบฝ้ายมาตั้งแต่ฝ้ายให้ผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นพี่แล้วอ่ะ
พี่หมีฝ้ายต้องขอโทษพี่หมีจริงๆนะที่ฝ้ายอ่ะชอบพี่หมีไม่ได้ ฝ้ายชอบพี่บิ๊กเขาเพราะว่าพี่บิ๊กอ่ะเขาทั้งหล่อทั้งรวยมีบ้านแล้วก็มีรถให้ฝ้ายด้วย แต่พี่หมีดูพี่หมีสิ มีอะไรบ้างอ่ะจนจน ฝ้ายไม่ชอบหรอกผู้ชายจนๆแบบนี้อ่ะ
ฝ้ายไม่พูดเกินไปหน่อยเหรอ
ไม่เกินไปหรอก
เออ งั้นบิ๊กข้าขอไปก่อนนะ อืมพี่ไปก่อนนะฝ้าย
จ้ะ
ขอโทษด้วยนะเว้ยเพื่อน ฝ้าย ฝ้าย
นี่
ฝ้ายรอก่อนเดี๋ยวสิฝ้าย
ปล่อยบอกอย่ายุ่งมันได้ไหม
ทำไมอะฝ้าย
นี่ถามเลยเถอะดูสภาพตัวเองบ้างตอนนี้มีอะไรเหลือบ้างบ้านก็โดนยึดรถก็โดนยึดแถมยังพารถกูโดนยึดไปอีกด้วยใครก็อยากจะไปอยู่กับมึงกูไม่เอาหรอกนะคนจนๆแบบเนี้ย
ฝ้ายทนก่อนสิฝ้าย
โอ๊ยบอกว่าไม่เอาไป
อย่าทิ้งพี่เลยนะฝ้ายเฮ้ยระวัง
ไป บ้าขับรถยังไงวะไม่รู้ตามาตาเรือบ้างไม่เห็นไหมคนเขายืนอยู่เนี่ย
เป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย ฮะ เอ้าฝ้ายบิ๊กหนีมาทำอะไรตรงเนี้ย
อ้าวพี่หมี ทำไมพี่หมีมีรถขับกับเขาด้วยอ่ะ
ก็พี่ทำงานเก็บเล็กผสมน้อยอ่ะจนซื้อรถด้วยเงินสดได้อ่ะ
โห พี่หมี ถ้าอย่างนั้นอ่ะฝ้ายขอไปอยู่กับพี่หมีได้ไหมอ่ะ
อ๋อแล้วบิ๊กอ่ะ
อย่างไอ้บิ๊กนี่นะตอนนี้มันมีอะไรเหลือบ้างอ่ะพี่มันโดนยึดไปหมดแล้วเนี่ยฝ้ายไม่อยากอยู่กับคนจนๆนะพี่นะ พี่รักฝ้ายไม่ใช่หรอ
ขึ้นรถเถอะ
ไป
ฝ้ายจะไปไหนอ่ะ
ก็ขึ้นรถไงพี่หมี
พี่หมายถึงบิ๊กเพื่อนพี่
ไอ้หมี
ป่ะบิ๊กขึ้นรถ
ขอบใจนะเว้ยเพื่อน
พี่หมี ทำไมทำกับฝ้ายอย่างนี้ นี่ ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย นี่ เฮ้ย ไอ้พวกบ้า ไปไหนมันก็ไปเลย เฮ้ย เฮ้ย